บ้านโนนแดง เอาลงมาใส่
เอาตั้งร่องนี่ก่อนล่ะครับ หันออกไปพุ่น
มาจั่งใดดอกขี่มาเรื่อยๆยังบ่ฮอดไวได้บ่
ออกกี่โมงครับ
ออกตี 5
ตอนนี้เวลา
7:24 ปาด220 โลพู้นซัดชั่วโมงครึ่งอะดิ ก็ดีไววะ
ออกมาแต่เช้าเด้อ
ออกมาตี 5ครับพี่
เนี่ย
ออกมาตี
โอ้แล่นรถไวอยู่ดอก
ครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
เอาเดี๋ยวเกียร์เสียครับ3 ชั่วโมงเนี่ย
เอาใส่รถคันนั้นมาเหมือนกัน ไอ้ ของแท้ว่ะพาเหรดแต่งว่ะ พาเหรดแต่งเหล็ก อย่างหนาเลย <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน แน่นอนดี
มาโลดที่แม่ตะโดดไงมันอีสิหางานมา
ฟังยี่ห้อตู้
ตู้บ่เออ
ยืนเอียงไปสั่นน่ะเออนั่นน่ะ
วันทูที นี่ รายการ
แต่ว่าฟังไม่ค่อยดีนะครับฟัง
หอมสุด <laughs> สวัสดีครับ
เย็นกว่าครับไป
ฟัง เดี๋ยวไปเช็คคุณกันเลยครับ ของไม่หอมทวนทวน หอมเนี่ยเด็กคือทวนทวนครับ วันนี้ดาราเลี้ยวหลายขนาดเลย
ไปหลุดคลิปเลี้ยวครับ
หอมทวนทวน
เงียบก่อน
Basta Naive, the best.
We're gonna start here with the kick and the bass. You like the bass? Kick, bass, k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 ick, bass, bass, kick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 , bass, bass,
มองเอาไว้ จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ย้ำคิดฮอดเขา ขอโทษขออภัยครับ ลองเป็นเดือนที่สองแล้วพี่
ต่อสายลำโพง แล้วก็จั่งเปิดเครื่อง
ครับ
เวลาปิด ปิดเครื่อง เก็บสายลำโพง เก็บสายสัญญาณ
ครับ
นะครับ ปลั๊กไฟเวลาเก็บ พอปิดแล้ว ถอดก่อนนะครับ ทีนี้หลักการในการใช้งาน อันดับแรก อ้ายก็เปิดฝานี่ออกนะครับ มันสิล็อกเขี้ยวจั่งซี้ บิดออก นี่มันก็จะเด้งออก นะครับ นะครับ จะเด้งออก เปิดออกเลย นะครับ ทางหลัง ลองเปิดทางหลัง นะครับ บิดแล้วมันก็จะเด้งออกประมาณนี้ โอเค ปิดฝา ที่นี่พอเปิดออกมาแล้ว อ้ายก็ถิ่มสายออกเลย ถิ่มสายลงมาสิ ครับ ลักมาแล้ว ที่นี่สายหลักการก็คือจากมิกเซอร์มาหา driver rack นี่ driver rack มาแล้ว เห็นแล้วครับ ไอ้บ่ต้องถอดแต่สายที่จะมาหา mix นี่สายเขา
เออ
mix
ครับ
ไอ้เบิ่งนี่เด้อ ตัวที่มากให้คือข้างซ้ายซ้ายคือ L
L ครับ
ซ้ายคือ L บ่มากให้ คือขวา
เออ R
output ของ mix มาที่ input ของ driver rack
ครับ
สายนี้ไอ้บ่ต้องถอดไอ้ถอดแต่ฝั่งนี้ที่จะขอหา
อืม
mix
ครับ
ไอ้เสียบเข้าไป ให้มันดัง
แก็บ
อันนี้ข้างขวาเสียบเข้าไปให้มันดัง แบบนี้ อันนี้คู่นึง เสียบเข้าไป ครับ สายลำโพง
มานิดนึง
นะฮะ เดี๋ยวมาเลยดีกว่าที่ สายลำโพงแม่นไอ้สิเอาเครื่องมาตั้งไว้นี่หรือตั้งไว้พุ่นไอ้ก็ต้องปล่อยสายลำโพงให้มันสุด
ให้มัน สุด
แม่น
บ่ให้ม้วนไว้จั่งซี้
หาม่วนครับ
ครับ
สายนี่ผมให้แค่15 เมตรนะครับแต่เกิดยาวเกินนี้มันผมบ่เสีย บ่แม่นว่าบ่อยากให้ยาวดิ
เออ
ยาวได้ยาวหลายก็บ่ดีอันนี้มาจากตู้ทางใดครับ
ขวาครับเออซ้ายครับ
ทางซ้าย
ครับ
แอมเบสคือแท่นล่าง
ครับ
แอมข้างกลางแหลมคือแท่นบน
ครับ
ข้างซ้ายก็คือ channel A
อือฮึ
ซ้ายคือ A เสียบเข้า A บิดขวาให้มันดัง แบบนี้
ครับ
ไอไปเอาข้างขวามาแล้วก็พ่วงข้างขวามาบัดนี้ พ่วงความเลยครับ ปล่อยสายมา เวลาปล่อยสายก็ปล่อยไล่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 ลงมาสั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดไอ้เก็บสายแบบม้วนศอกอะไอ้ก็ถิ่มสายลงจังสั่นบ่ได้
เออ
คือเก็บสายไฟสาย อันนี้สายเขาธรรมดาเนี่ยแหละครับ เก็บให้มันถึง
เป็นไรยายา ยา ยา
ครับ
ยาไปทางไหน
เนาะเฮาหันหน้าจั่งซี้อันนี้คือขวดที่มีไฟ
ครับ
เฮาไอ้ขวดไขควงเช็คไฟเช็คเบิ่งอันนี้บ่มีไฟ อันนี้มีไฟเนาะอันนี้มีไฟ
ครับ
ก็เอาขวดตัว N ตัวนี้
ครับ
เสียบเข้ามีไฟ
ครับ
ครับ ปลั๊กไฟ คือเก่าถ้าเกิดว่า มันอยู่ไกลอยู่ไกลเท่าใดก็ต้องปล่อยให้มันสุด นะครับ
เออ
215ไป215 210มันจะมีอาการว่าเบสบ่ค่อยแน่นกลางแหลมบ่ค่อยชัด
เดี๋ยวบ่ค่อยออก ครับ
ถ้าเกิดมื้อนั้นอ้ายไปรับงานแล้ว ไฟบ่พอควรสิต้องหาหม้อดึงไฟมาซอยแต่นี่ไฟบ้านเฮา มันพอ
ครับ
มันดีเลยล่ะก็บ่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อแต่สมมุติว่าอ้ายไปรับงานทางนอกแล้วมันต่ำก็จำเป็นต้องมีหม้อดึงไฟ
ครับ อืมต้องเบิ่งไว้ตามสถานการณ์เนาะ
แม่นครับ
ครับ
บัดทีนี้เวลาเปิดเครื่อง ขึ้นเบรกเกอร์ตัวนี้เลยครับตัวเดียว
ครับ
3ตัวนี้มันจะติดขึ้นพร้อมกัน
อืม
นับหนึ่ง แต่บัดทีนี้เวลาปิด เอียงก็แล้วแต่เอา volume ลงก่อน
ครับ
ทุกตัวลง volume ลงลงลงให้หมด
ลง
อะไรปิดเลย นับ ตอนนี้เปิดเนาะเอาเปิดก่อนเปิดตอนนี้อันนี้มันเปิดมันติดค้างไว้อยู่
ครับ อืม
พอตบขึ้นมาปุ๊บตัวนี้จะขึ้นมาก่อน นับหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดไมค์ กดแชร์2วิ
ครับ
กดไมค์กดแชร์2วิ ครับ 1 2 3เอาเบื้องนี้ครับ3พันแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น limit ที่ผมตั้งไว้ให้ก็คือ บ่เกิน4 กิโลเมตรสุดท้าย
เกินศูนย์ครับ
หรือแอมเตะส่งเตะส่ง
ครับ ครับ
นี่คือพอแล้ว
อืม
อย่าให้ส่งข้าง ที่นี่ หลักการในการใช้งาน คือเฮาเอาเสียงเขา จากข้างเทิง ลงมาด้านล่างครับพี่แต่ละช่อง
ครับ
มาครับ ที่นี่จากเมื่อกี้มันกระพริบกระพริบกระพริบเห็นบ่
เออมันหยุดกับพริบ
หยุดกระพริบมีจานไฟขึ้นตรงนี้
อืม
ตัวสีแดงตัวนี้ขึ้นข้าง
ครับ
ที่นี่ไอไป YouTube เปิดเพลงเลยบัดทีอยากเปิดเพลงหยังก็เปิดเลย
YouTube กับตัวใด มีช่อง
นะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร 0844008227 นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ Line ID พงษ์พิทักษ์101 PONGPITAK 101 แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ